อ้าวสวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้
สวัสดีคร บ สวัสดีพี่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักนะครับ วันนี้ผมมากับพี่โจนะครับพี่โจพามาเที่ยวนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ามาดูกันครับว่าเราจะไปไหนกันวันนี้
วันนี้ผมจะพามาซื้อหัวเก๋งหัวเหลืองครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ดูครับ
เพราะว่าอยากได้มากครับแต่เจ้าของไม่ยอมขาย
นี่ครับ นี่ครับ อยู่ที่ไหนครับ
ครับวันนี้พามา PCY ครับ
PCY นะครับ
ใช่ใช่
อ่ะ มีอะไรดูบ้างครับเราไปดูข้างในกัน
ครับครับ
โอ้โห
นานๆจะพาชายใหญ่มาช้อปปิ้งสิ่งที่ชายใหญ่อยากได้
โอ้ เยอะมากเลยพี่
<laughs>
โห เข้ามาก็เจอเลยครับ
สะดุดสะดุดอันไหนอะสะดุดไฟหรือสะดุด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 อะไร
ไม่รู้ ไม่รู้จะเลือกอันไหนเลยพี่
อ่าถ้าสายญี่ปุ่นแท้ก็ต้องที่นี่เลยนะมีทุกอย่างให้เลือกไม่ว่าจะเป็น อ่าไฟ
โอ้มีทุก
ต่างๆอ่าชุดแต่งต่างๆแต่ละรุ่นมีมีครบนะครับ
ผมเคย เคยสั่ง เคยสั่ง เคยโทรมาสั่งแล้วก็ไลน์มาครับ ไม่เคยมา มาที่ร้าน เพิ่งครั้งแรกครับ โอ้โห
อยากได้ บี เอ็ม ไปใช้ไหม
<laughs> ห้ามจับ
แต่ถ่ายได้ไง
<laughs>
ถ่ายได้ห้ามจับเดี๋ยวนี้จะเอากรอบป้ายไว้สักคันหนึ่ง
โอ้ ท่านผู้ชม กรอบป้าย
อ่า
มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ
เอ๊ะ
ถังน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ตรงไอ้ซุ้มข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวพี่ทำวีโอแป๊บหนึ่งพี่ไปแป๊บเดียวครับพี่ อ่าได้รอแป๊บหนึ่งประมาณนักห้านาทีเดี๋ยวพี่ทำวีโอยูทูบ
นี่น่าจะเป็นฝาครอบ
อ่าเป็นฝาครอบครับห้ามจับชายใหญ่เพราะห้ามจับจับแล้วต้องซื้อเลย
ฝาครอบ เอาล่ะ
ใช่
ซื้ออยู่ วันนี้ซื้อแน่ๆแหละ
ใช่ตัวนี้เป็นถังน้ำมันอลูมิเนียมหกร้อยลิตรผมเคยซื้อมาแล้วนะพี่
อุ้ยหกร้อยลิตรเหรอพี่
ใช่ใช่
ทำไมมันดูเล็กจังเลยพี่
มันลึกครับมันลึกมันลึกใช่
เออแสดงว่าถังของผมลูกนั้นก็น่าจะหกร้อยลิตรเหมือนกันน่ะ
ใช่ใช่แต่จริงๆก็ใช้สักสี่ร้อยลิตรเนี่ยกำลังสวย
อือหือ
ของที่นี่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ
สองร้อยลิตร
ใช่อยู่ในเกณฑ์ดี ของเราลิตรก็เอาห้าร้อยลิตรดีกว่า เดี๋ยวพาชายใหญ่ไปชมชุดแต่งนู้นเป็นกันชน เอ๊ะชายใหญ่อยากได้แบบไหนบอกมาดิ
อันนี้เป็นอะไรพี่นี่
ที่บ้านเขาเรียกกันชนนะพี่
กันชนเหรอพี่
เออ
ใส่รุ่นไหนได้บ้างอะ
ไม่รู้ที่นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อกันชนซีรีส์เหมือนกัน
ซีรีส์
ใช่แต่มันทรงแบบ ทรงสายยุ่นมั้งประมาณนั้น
เขาเรียกว่าโทมาฮอคหรือเปล่า
กันชนซีรีส์ โครเมียม
โทมาฮอค
โทโมฮอค
เออ <laughs> โทมาฮอค
อืม
นะครับดู ตัวนี้น่าจะเป็น ของอะไรเนี่ย
ตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะ แต่ทรงทรงมันมันมัน บอกไม่ถูกอะ
น่าจะ
ไม่รู้อะ เราก็ไม่ถนัดแบบนี้อย่างนั้น นี่เอาไปใส่หัวลากครับ
โอ้ บังโคลนอลูมิเนียม หัวเตี้ย สองหมื่นสอง โอ้ ตัวนี้เป็นงานที่ ย้ำหมุดเรียบร้อยนะครับนี่ เลี่ยมขอบกันชน มีชายล่างเรียบร้อยครับราคาอยู่ที่สองหมื่น สองหมื่นบาทนะครับ
เหรอ
ก็ไม่แพงนะพี่เนาะ
ไม่แพง อยากได้หม้อก๋วยเตี๋ยวจัดไปนะ
ไอ้นี่เป็น เมกา
อ่าเมกาเมกา
เมกา
อันนี้อันนี้ผมรู้เลยอันนี้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้จิก้า
อันนี้จิก้า
ไฟตั้ง
นี่ครับ ตอนนี้ ทางรัฐบาลเขาเริ่มให้ร้านอาหารเปิดได้แล้ว
อ่าอ่าหม้อก๋วยเตี๋ยวไปใช้
<laughs> ท่านใดที่มองหาหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ได้เลยนะครับนี่ กระทะล้อ แปดน็อต
อันนี้เป็นชุดแต่งนี่ครับใหญ่
โครเมียม
ฝั่งนี้จะเป็นชุดแต่งเกี่ยวกับ กระบะอลูมิเนียม
กระบะ
ใช่
ดูไอ้นี่ก่อนพี่ สี่พันหก อันนี้ล้อหน้าถ้าเป็นล้อหลังมันจะเงาอีกด้านหนึ่งพี่
ใช่
อืม
เฮ้ยไม่น่าจะสี่พันหกแล้วนะน่าจะขึ้นราคาขีดราคาไปแล้ว
ลดมั้งเหลือสี่พันสามมั้ง
โอ้ ผมว่าน่าจะขึ้นวันนี้นะ
เฮ้ยสิบน็อตสิบน็อตพี่ นี่เราจะต้องใช้ อ่าหน้าสองหลังสี่
ใหญ่เอาแบบนี้ไปใส่ก็ดีนะ
มีอยู่ของผมมีอยู่พี่
อ่า เนี่ยดูอยู่
อันนี้เขาเรียกทรง
เดโกะ
เออโจขาโจเดโกะ
อ่า นี่เดโกะ
สองหมื่นบาท ก็ไม่แพงนะ เลี่ยมกันชนให้เรียบร้อยครับ ของเจ็ดร้อยมีหรือเปล่าที่ที่
เจ็ดร้อยก็น่าจะมีนะครับแต่มันยื่น
ที่ยื่นอ่ะมีไหม
น่าจะมีอยู่นะ ลองมาดูชุดแต่งกระบะดู ดูว่า ดูโหมดูโล่
โอ้ โอ้โห
ถ้าชุด
กัน ไฟเลี้ยวนี่ ลมดำครับ ปังตอ
ของท็อป อันนี้เป็นของนิจิก้า
จิก้า
สวยทั้งนั้นเลย
เออ
ไอ้ตู้เนี้ยเขาเรียกตู้อะไรพี่เนี่ย
ตู้ห้ามจับไงพี่เนี่ยเขาก็เขียนบอก
อ๋อ
ห้ามจับ
ดิ้งโคโคโคล่าโคล่านี่นะ โอ้โหอายุนี้ผมว่ามันจะเป็นร้อยปีนะ
อืม
น่าจะได้นะพี่
พอๆกันกับพี่ไหม
ยังยังยังไม่แก่ขนาดนั้น
นี่ผมยังไม่เจอไอ้ของเจ็ดร้อยที่ทำ ตียื่นนะไม่ยังไม่เจอเลย
น่าจะมีนะครับแต่เขาคงไม่มีตัวอย่าง นี่ไงผมก็แรกผมจะให้พี่ชายใหญ่ไปใช้ตัวนี้
โอ้โห
เนี่ย
อืม
ใส่ปีกนกอะพี่ สุดจัดมาก
เอาใส่มังคุดเนาะ
อืมแต่มังคุดอะพี่แต่อย่าเลยเขา เรียบๆว่ะ มันก็แพงอยู่นะ อันจะเป็นหมื่นตายนะครับ
ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เนาะ
น่าจะหกเจ็ดพันนะพี่
ถึงอะ
ถึงนี่ครับ เคยสั่งอยู่นี่ครับ
หกพันสาม
อ่า
อันนี้มีเปล่ามีราคาไหม
น่าจะกว่านะเดี๋ยวไปคุยกับเซลล์ข้างบนกัน
อืม นี่ครับโลโก้ โอ้โห ใหญ่โตมากเลยครับอย่างกับห้างสรรพสินค้าครับ
อันนี้ห้างเหมือนกันครับเป็นห้างติดแอร์
อืม
แต่ขายเฉพาะคนรักสิบล้อรักหกล้อแค่นั้นเอง
อืม
รัก รักรถบรรทุก มีใจที่รักรถบรรทุกชอบความสวยความงาม
แล้วพวกไฟนี่มีตรงไหนบ้างนี่
ไฟมันมีสวิตช์บอกนะพี่ รู้สึกผมเคย test test ไว้นี่มีหลังรถอ่ะ ใหญ่ใหญ่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ชุดแต่งกันหน่อยนะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นจิก้านะครับ ชุดแต่งจิก้า มีทุกชิ้นครับ โอ้หน้าโครเมียม อ่ะดู ตัวนี้ เอส เจ็ดร้อย ครับ ราคาต่อชิ้นก็ไม่ได้แพงนะครับเนี่ยห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นกันชน แปดพัน แปดพันสาม นะครับ ไม่ได้แพงมากมายอะไรนะครับ แก้ม ข้างละพันสี่ คู่สองพันแปดนะครับ ดูดิ กระจังหน้า สามพันเก้า อืม อ่า ตัวนี้เป็นบ้านเรานะครับ เป็น ชิโน่ เมกานะครับ เมกา เนี่ยกันชนชายล่างเห็นไหมครับ อ่า หกพันเจ็ด ตำบลสี่พันห้ารวมก็ อ่า หมื่นหนึ่งพันสองร้อยครับ กันชนทั้งชุดนะครับ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถูกมากครับ ชิ้นท่ากระจกพันเก้าร้อยห้าสิบ กระจังหน้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ดูสิครับ อืม ไม่แพงนะครับ ไม่แพง ตัวนี้เป็น วิกเตอร์นะครับ โอ้มีทุกชิ้นครับ อุปกรณ์ตกแต่งเยอะแยะเลยครับ เลือก เลือกดู เลือกซื้อได้เลยนะครับนี่ มีให้เราดูเยอะแยะนะครับ แทบทุกชิ้นนะครับ ไฟเลี้ยว ฝาครอบไฟเลี้ยวยังมีครับ มือจับประตู กันศาสตร์ โอ้ เบ้าบันไดยังมีเลยครับ อืม กระทะ กระทะล้อไม่รู้ว่า เท่าไหร่เนาะ สิบน็อตนะครับ สิบสี่มิล ยี่สิบสองจุดห้านะครับ โอ้ สวยจริงๆครับ งานก็ค่อนข้างเนียนนะครับ เทียบกับราคาก็ ไม่ถือว่าแพงมากนะครับนี่นะครับ พันสามร้อย บาทนะครับ แก้มนะครับ ชิ้นนี้นะครับทั้งชิ้นนะครับ ไม่รวมไฟนะครับ พันสาม คู่ สองพันหก นะครับ ถูกมาก นอกจากข้างในแล้วนะครับ ข้างนอกยัง ยังมีให้เลือกอีกนะครับ โอ้โห สองพันสาม โอ้ เยอะจริงๆครับ โอ้โห เยอะ เอาแบบไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนดีครับ โอ้ เยอะมาก เยอะมาก โอ้โห เยอะแยะละลานตาไปเลยครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเลือกซื้อสินค้าก่อนนะครับ ของแต่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้รีบนะครับ มีธุระต้องไปต่อนะครับผม แวะมาทำคลิป ฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลากันตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ